ดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน อันนี้มาเบิ่งตลาดข้างทางตลาดชุมชนเนาะพี่น้องเนาะชาวบ้านได้ปูปลานาน้ำก็มาขายอยู่ตามถนนหนทางพี่น้อง มีหมักบัวแล้วก็มีเอี่ยน โอ้หลายอีหลีพี่น้องเบิ่งว้าวเอี่ยนน้อย กบก็มีแต่กบนาได้อแถวนี้เป็นตาซื้อเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ปลาดุกนาปลาเข็ง
นี่ก็ต้มเป็นโต มาเอาในน้ำมันออกเบิดเด้อ
อ่าคนขายก็หลายโอ้ยตกตัว
เอายังเฮีย
กระปู โอ้เลาะเบิ่งซื่อๆนี่แหละ
โอ้คู่ละห้าพัน
กระปูปลาปลานี่คือสิแม่นคอกเดียว สีเดียวกันเลย
ลูกแม่เดียว อืม
กระปูพี่น้องมีแต่กระปู กุ้งหอยปูปลา
ข้าวเมาก็มีนี่
ข้าวเหมาก็มี
ถุงละสามสิบ
โอ้ข้าวเน่าเหมาหน้าแซงบ่
แม่นบ่แล้วปีนี่แล้วบ้านเฮา
หน้าปีนี้
อืมแม่นน่ะ
โอ้ขอขอซีมเบิ่งได้บ่
อ่าได้ได้
เพิ่นขายข้าวเหมา
มันมันฝนตกเฮาไปบ่ได้เฮาสิว่าสิลงท่าโพแล้วไปบ่ทัน
นาปี โอ้พี่น้องเบิ่ง
เฮาสิแล่นนำมันนี่แหละ
อ่าโถนี่ก็ซื้ออะไร
ข้าวเมาจ้ะ
ข้าวเหมา
สิเมื่อไสจ้ะ
ข้าวเหมาหน้าปีนะพี่น้องเนาะนี่อ่ะดึงเอาสามสิบพันสามสิบพันก็เท่ากับห้าสิบบาทเป็นเงินบาทเนาะ
เออแม่นๆเบิ่งส่งคืน
อืม
โลละร้อยเป็นเงินบาทเงินกีบหกสิบพันอันเก่าหั้นแหละ
ข้าวเหมาหน้าปีพี่น้องกินก่อนบ้านก่อนเมืองเลย
เมื่อสวรรค์บ่
แม่ค้าสาวขายคือมาหลายแท้มื้อนี้ขายมะเขียบเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
พากันกินข้าวกับหยัง
จำประแดก
เบิ่งตอนปลาแดกนะ
มันจำพอได้แค่
หลายคนกินปลาแดกก็แซ่บแม่นบ่
แซ่บ จำประแดก
มื้อนี้พากันมาขายกับปลาขายกับปูหลายแต่เช้าๆพุ่นเนาะมะเขียบพี่น้องนี่ตลาดอันชุมชนตลาดตามซอย อันนี้เขาเอิ้นว่าบ้านคำน้อยครัวน้อยเนาะโอ้ตลาดแคมทางครัวน้อยกับบ้านคำน้อยคือเก่าหักครัวน้อยเพิ่นเอิ้นครัวน้อยครัวใหญ่หามาฮอดนี่เขาก็ได้แต่ข้าวเหมาพี่น้องข้าวเหมาหน้าปีชาวบ้านมาขายปูปลาช่วงนี้ปูปลาหน้าน้ำหลายเพราะว่าปลาขึ้นเมื่อคืนนี้โอ้ผู้นี้นี่สงสัยมีคาถาดี ใส่ธงตลอดเดี๋ยวสิพาไปเลาะอีกตลาดสามตลาดพี่น้องเอ่อแคมทางก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องไปกันเรื่อยๆนี่ก็ตลาดอันมะเขียบเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านคำน้อยเฮาคือเก่าบ้านบ้านคำน้อยนี่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตก็สร้างเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องชาวบ้านได้หยังก็ออกมาขายเหลือกินเหลือใช้จากแต่หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วกินหยังนะแม่เฒ่าแซ่บบ่หมากหยังอะน่ะเบิ่ง
ฝรั่ง
<laughs> มะเขียบมะเขียบโลเท่าไรนี่
โลเจ้าห้าพัน
คือขายถูกแท้ โลสหาโลสามสิบอันตอนมื้อเช้าหาแนมมาหันมะเขียบเต็มเลยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ขายเบิดแล้วพี่น้องเพราะว่าสวยนะ
ได้ห้าพัน
เบิดหันสามพันโอ้เพิ่นอยากได้สามพันเพิ่นว่า อันบ่อันนี้นี่มะกะปูพี่น้องกะปูเพิ่นก็มีกะปู หลายอีหลี พาพี่พาน้องไปเลาะตลาดอีกเนาะพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆเนาะ
สอนไม่ยังส่ง
หลายแท้หลายว่าพี่น้องเนาะมะเขียบแม่ค้าขายมะเขียบทางคำน้อยพะอยากกินมะเขียบแซ่บต้องมาแวะซื้ออยู่ทางบ้านคำน้อย มะเขียบงามมะเขียบแซ่บก็แม่นอยู่แถวนี้แหละพี่น้องคำน้อยเฮานี่แหละเมืองจำพรเฮานี่แหละตลาดมะเขียบพี่น้องทางคำน้อยเฮามีหลายพะอยากกินมะเขียบแซ่บแม่นมาซื้อทางบ้านคำน้อยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตมะเขียบงามๆอ่าบ่อนขายก็คักแท้ๆเนาะ บ่อนขายก็คักอหลีพี่น้องเบิ่ง พ่อแม่ขายลูกลอยน้ำ <laughs> ตลาดชุมชนมักมะเขียบกระปลูกเองออกมาขายเองแม่นบ่โลเท่าไรนี่ โลสหาโลสามสิบแล้วแต่ความงามเนาะพี่น้องเนาะ ขายแส่น้ำไปแบบซาวบันเวิร์นขายเหลาเลย <laughs> อ่าเขาเขียบแซ่บเด้อพี่น้องเด้อทางคำน้อยเฮาเด้อ นี่ก็ตลาดอันแคมทางเนาะพี่น้องเนาะเครื่องขายเพิ่นน่ะหลายหลายแต่ว่าเฮากลับมารอบค่ำๆก็อยากเบิดแล้วแหละ เพราะว่าตอนเช้าก็พาไป มาเบิ่งตลาดซุเพิ่นขายหยังกันแน่พี่น้อง โอ้ขายหน่อไม้นี่ปอกให้เลยบ่นี่ แถมฮอดยานาง โอ้หน่อไม้ไล่พี่น้องทรงแซ่บ
บอกให้น้ำมาซื้อมาซื้อ
โอ้แกงทรงสีแซ่บแท้อันนี้พี่น้อง โอ้บักพีพวนบักพีพวน สีสันคักแท้ๆงามตาเลยบักพีพวน ตลาด ตลาดแคมทางเนาะพี่น้องตลาดอัน ตามหมู่บ้านสุดเส้นทางชาวบ้านได้หยังก็ออกมาขายบ่ว่าสิเป็นกบเป็นเขียด กบก็หลายแท้ๆ แถวนี้กบนาหลายเนาะพี่น้องเนาะทางเขตบ้านคำน้อยเฮานี่
มีแต่ไอ้กล้วย
อันนี้มีเห็ดพี่น้องเห็ดอ๋อ เห็ดเผิง
ก็คืออันนั้นแพงแต่ดีก็ได้ หาบุญส่งจากตลาดดงเขาสั่งอะไรวะ วีละแปด
มะเขียบพี่น้องมะเขียบ
มันแน่น้อยหนึ่งอันนี้ โอ้ตลาดดงวีละ
ชาวบ้านมาขายขายกบขายเขียดเนาะยามนี้เนาะกบเขียดหาหลายพี่น้อง
จะไปซื้อได้ปลาดุกนาเบิ่งแน่
อ้ากบใหญ่เท่าไรนี่
ได้หาสิ ได้ปลาดุกนาเด้เปิดได้แม่
ปลาดุกนาก็มีพี่น้อง
เปิดเบิ่งแน่
ปกๆไว้นี่คือปลาดุก
เปิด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 เลยค่ะไล่ชดแน่
นาเนาะพี่น้องเนาะ
ไล่ชดแต่คำมาซื้อแน่ ซื้อแม่ปลาดุก
อ่าเพิ่นออกมาขายมะเขียบถ้าอยากกินมะเขียบหลายๆแล้วแม่นมาซื้อทางเขตคำน้อยเด้อพี่น้อง
จ้ามักจะก็
ปลาดุกนาปลาดุกนา อืมปลาดุกนาพี่น้อง
เบิ่งเจ
โอ้ปลาเข็งอันนี้เข็งนา
เออ
มาใช่ก็บุนส่งเด่น
มาเรื่อย
ปลาดุกหน้าเนาะเดี๋ยวปลาดุกปลาดุกนี่ตัวนี้
ปลาดุกนาลงเต้าลงขึ้นระดับ
ๆ ไปหลายหม่องอ่ะ มาฮอดนี่ก็แวะมาซื้อซอย
นะฮะเดี๋ยวจัด
อ่าชาวบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้าน่ะก็หลายอยู่พี่น้องชาวบ้านเพิ่นมาขายเครื่องขายของขายเห็ดไผมีหยังก็เอาอันนั้นออกมาขาย
เฮ็ดหยังอันนี้
เห็ดเผิ่งภูมิปัญญาชาวบ้านแม่ค้าชาวขายบ่ได้ขายก็มานั่งตลาดก็มีแฮง
กูไปดมกันเลย
<laughs> เอาไผมาอย่าลืมมาซื้อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ตลาดนัดสุดท้ายแล้วขอขอบคุณขอบใจที่ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบใจให้ร่ำๆรวยๆไผแชร์ไปก็เป็นมหาเศรษฐีพี่น้องคักขนาด
ตอนนี้เห็นตอนนี้
ทางช่องมาส่งเลาะกินเฮามื้อนี้ถือว่าพามาเลาะตลาด
อ่าเที่ยนี่บ่ซื้อหยังมาเนี่ย
บ่ได้ซื้อมาเลาะเบิ่งซื่อๆตอนเช้าหาหลายเนาะตอนพี่น้องแต่ว่าตอนเรากลับมานี่ก็อยากเบิดแล้วจักหน่อยเพิ่นก็เลิกแล้วนี่มาฮอดนี่ก็เพื่อนเพิ่นก็ซื้อมาเขียบมาต้อนมาฝากซะมาฝากหลายแท้นาง
อยากให้เจ้าได้กินเจ้ามา
ว้า สมาจกเจือแต่ขอมกขอบใจเด้อ
ฝากมาสองคนเด้อ
เขาขอมกขอบใจทางเจ้บุญธงขายของก็ต้องขายแต่คนหล่อพี่น้อง
เออ บุญส่งเจ้าว่าวกระถึกนะ
แม่นบ่
มื้อนะหาไปเฮือนป่าซี
อยากให้แต่คนหล่อ
มีผู้ชายคนหนึ่งมาคอยหันชื่อน้ำให้เราชื่อพายผูกแค้นให้เราคนมาคือเห็นความว่ามาเด้อมันถือกับข่อยอีหลี
โอ้ เอาขอขอมกขอบใจเนาะพี่น้องเนาะเจ๊ธงมาซื้อมาเขียบต้อนมาเขียบฝา
ฝากมาสองคนเด้อ ใจละลาย
ขอบใจเฮงๆรวยๆมาตลาดก็มีของแถม
ขอบใจขอบใจ
มาตลาดมาเขียบพี่น้องพอดีเพิ่นก็มาเห็นเพิ่นก็เอาผ้าเอาต้อนเนาะพี่น้องขอบใจหลายๆ